ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในจังหวะของช่วงนี้จะเห็นได้ว่า มีดาวโคจรเข้าเรือนอริอยู่หลายดวงทีเดียวไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ก็คือดาวประจำตัวและเป็นดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนการเงินและขณะนี้โคจรพักองศาด้วยจึงส่งผลในเรื่องของการเงินการทอง แล้วก็ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นอริแก่ดวงชะตาและดาวพระเสาร์เป็นอริแก่ดวงชะตานั่นเองจึงส่งผลที่ว่าในจังหวะของช่วงนี้คุณอาจจะมีความกดดันและก็ความตึงเครียดในเรื่องของการเงินการทองหรือเอ่อบริวารจะสร้างปัญหาความวุ่นวายใจเช่นมีโปรเจกต์มีเรื่องของงานที่เข้ามาซึ่งเราทำแล้ว เอ่อเงินยังตามไม่ได้ยังติดติดขัดทำให้มีอุปสรรคหรือปัญหาความวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของบริวารรอบข้างนั่นเองฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ว่าทวงเงินแล้วไม่ได้คืนทวงเงินแล้วไม่ได้ตามที่ตัวเองคาดหวังทวงเงินแล้วเขาไม่ตอบรับทวงเงินแล้วเขาหายไปจึงส่งผลให้ตอนนี้ค่อนข้างเครียดหรือกดดันเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งแสดงถึงความเครียดวิตกกันกังวลนั่นเองนะคะ